ใครราศีพฤษภฟังด่วนนะครับพฤหัสย้ายเข้าราศีเมถุน เก้า พฤษภาคมนี้ และชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินไปต้องตั้งตัวให้ดีนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวครูดาวแห่งโชคลาภและผู้ใหญ่อุปถัมภ์แต่พอพฤหัสย้ายเข้าราศีเมถุน แน่นอนเป็นเรือนกดุมภะหรือการเงินของลัคนาพฤษภแต่กลับทำให้เรื่องการเงินไม่มั่นคงเท่าที่ควร เป็นเพราะเมถุนนะครับเป็นราศีของดาวพุธที่เป็นธาตุลมและเปลี่ยนแปลงเร็วไม่แน่นอนนะครับ เมื่อพฤหัสมาเยือนราศีเมถุนแล้วนะครับ ผลก็คือรายได้อาจจะเกิดความไม่แน่นอนครับ รายจ่ายเกิดการผันผวนนะครับ ผู้ใหญ่ที่เคยช่วยนะครับ อาจจะเงียบหายไปเฉยๆเลยนะครับ มีโอกาสนะครับตัดสินใจผิดเรื่องเงินนะครับ ถ้าใช้อารมณ์นำ เพราะฉะนั้นนะครับต้องหนักแน่นมั่นคงเข้าไว้ครับ เวลาใครแนะนำอะไรก็ให้ฟังเขาบ้างนะครับ แต่อย่าไปฟังทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องเก็บบางส่วนไว้บ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับการเงินมีโอกาสผันผวนสูงครับ แนะนำเลยนะครับ ให้วางแผนการเงินให้ชัดนะครับ อยากลงทุนอะไรนะครับ ให้ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญช่วยนะครับ อย่าพยายามแบบคิดเองนะครับ เพราะช่วงนี้ครับลมเพลมพัดนะครับ จะทำให้เรานะครับความคิดฟุ้งซ่านได้นะครับ ต้องไตร่ตรองให้มากขึ้นครับ และก็อย่าลืมกดติดตามอาจารย์แฟร์นะครับ และคลิปต่อไปจะเป็นคิวของราศีเมถุนนะครับ แล้วพบกันครับ